อ่ะต่อกันเลยค่ะพี่น้องเพราะว่านี่แหละค่ะนะฮะเพราะว่าอัน ป้าดตัวบักฟักแม่พี่น้องลูกบักใหญ่ยังมาอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นพันลายค่ะพี่น้องฟักทองลาย ป้าดที่ตัว
ฟักทองลายข้าวตอกอันเนี้ย
เอา
ค่ะ
มันมีหลายพัน
ค่ะ
โอ
อันนี้ทอ้งดำอันนี้ลายข้าวตอก ค่ะ
ลายข้าวตอกอันนี้
ปลูก ฟักทองไทยเนี่ยสองสายพันธุ์คือทองดำกับลายข้าวตอก
โอ้โห
ค่ะเพราะว่าพันธุ์นี้เราเรียกสรรที่ว่าอร่อยที่สุด
โอ้พี่น้องเวลาเราตั้งกล้องอย่างนี้นะครับเบิ่งเด้อว่าพี่น้องว่ามันยาวแล้วมันอลังการขนาดไหนนะคะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ 100 เมตรค่ะ100 เมตร
ป้าดถู100 เมตร
ค่ะ
นะคะ พี่น้องคิดดูว่าอลังการมาก ปาดปาดปาด
อันนี้จะเป็นฟักทองญี่ปุ่น ค่ะ
เป็นขวัญตาอีหลีพี่น้องที่เด็กเขามาเบิงนะคะ
ค่ะ ฟักทองญี่ปุ่นอันนี้
ป้าดฟักทองญี่ปุ่น
ค่ะ
ป้าดถู
เย็บออกหลายครั้งแล้วค่ะเย็บออกแบบ
ขนลุกเลยพี่น้องไม่เคยเจอแบบนี้ตักเสือแล้วมีองุ่นด้วยใช่ไหมคะเมื่อก่อนนี้พี่มีองุ่นด้วยใช่ไหม
ค่ะ อ๋อไม่มีมีสตรอเบอรี่ค่ะ
มีสตรอเบอรี่ส่วนมากแต่ไม่รู้ว่าใครนะไปทำองุ่นเมื่อก่อนนี้ไม่แน่ใจว่าสวนไหนแต่ว่าส่วนมากจะเป็นสวนฝรั่งเนาะ
อ๋อค่ะ เป็นเชอรี่เป็นอะไรพวกนี้ใช่ค่ะเชอรี่มีอยู่สองสามต้นค่ะ
ค่ะ อลังการงานสร้างพี่น้อง
อันนี้บวบเนี่ยบวบหอมเนี่ย
คิด เจอบวบแล้วค่ะพี่น้องเจอบวบบวบหอม
หอมค่ะ ค่ะ
ดูค่ะป้า
ฟักทองญี่ปุ่นแล้วก็มี
ตัว
ฟักเขียวแล้วก็มีบวบหอม อันนี้เป็นบวบหอมเดี๋ยวเดินไปอีกจะมีฟักหอม
ป้าดที่ตัวอลังการ
<laughs> จ้า นี่ค่ะ
โอ้โอ้โอ้พี่น้องเอ้ย
เบิ่งดูมันมาใหม่เรื่อยๆเนี่ย
ถ่ายเวดดิ้ง
ค่ะเนี่ยมาใหม่เรื่อยๆจ้ะ
สุดยอดสุดยอด รวยแล้วรวยอีกไม่รู้จะเอาเงินไปไว้ทางไหนเนาะพี่ทิพย์ป้าดที่ตัว
สาธุจ้ะสาธุ
สมพอเป็นหุ่นดีน่ะล่ะ
<laughs> ย่างอยู่ในนี่มือหนึงมือหนึงจะว่าจะกิโลเมตรพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งมันอยู่น้ำกัน
โอ้ ก็ถึงบอก
จ้ะ
ป้าดออกกำลังกายนี่ตัวว่าต้องไปสปอร์ตไหนแล้วค่ะ
ค่ะ จ้ะ
ถ้าคนไม่สู้ชีวิตจริงๆอยู่ไม่ได้หรอก
อันนี้ไงคะ อันนี้คือฟักหอมเห็นไหม ฟักหอมอันนี้คือเป็นฟักหอม
ฟักหอมอุ้ยลวดลายไม่เหมือนกันค่ะมันเหมือนผักญี่ปุ่นเนาะมันเหมือนของญี่ปุ่นเลยเนาะสีสันไหม
เนี่ยค่ะ ฟักหอมสกล
อ๋อของสกล
ค่ะ
โบ้ยเขามีซื้อของเขาหมดยังวะพี่น้องเลย
ฟักหอมสกลค่ะ
เพิ่นหูจักหมด มันมืดหน่อยข้างในนะคะเพราะว่าไม่มีแสงตอนนี้เริ่มออกมาชัดเจนแล้ว
เริ่มออกมาแล้วค่ะ
นะคะ
คุณ
โอ้โห
ฟักหอม
พี่น้อง โอนตุน
เขาจะออกมาเป็นคู่คู่เห็นไหมเวลาเขาออกมาเขาจะเป็นคู่เป็นคู่เนี่ยสายเดียวได้เนี่ยเขาจะอยู่เป็นคู่เป็นคู่
ค่ะ โอ้โห
จ้ะ
สุดยอดด้วยสายเอ็นนี่มันรับได้เยอะมากเลยสายเอ็นนี่
อันนี้เรา ตัดออกไปแล้ว
แข็งจริงๆเนาะ
เขาแข็งแรงค่ะเนี่ย
ป้าดถูกพี่น้องเห็นไหมสายเอ็นเนี่ยมันสามารถที่รับน้ำหนักได้เยอะ
ตะข่าย ตะข่ายเป็นตะข่าย
ป้าดเป็นตันๆเลยเนี่ย
พลาสติกตะข่าย แล้วเขาก็สิมีเสือกกันเนี่ยกัน
โอ้ ใครเป็นคนจุดเริ่มต้นที่พี่คิดจะทำสวนคะ
โอ้ยพี่ทิพย์อยากจะทำตั้งนานแล้วแต่แฟนเขายังไม่ได้พร้อม พอปีนี้แล้วเขาก็เลยแบบเออโอเคถ้าคุณเรียกอันใดคุณเรียกอะไรคุณเรียกสตรอเบอรี่หรือว่าจะเรียกผักไทย
อ๋อ อ๋อค่ะ
เราก็บอกว่าผักไทยเขาก็เลยบอกว่าโอเคอันไหนที่คุณอยากจะทำก็คืออุโมงค์อยากจะทำอุโมงค์มานานแล้ว
อ๋อ ค่ะ โอ้โห
ความฝันอุโมงค์เนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ยเป็น10 ปีเลยนะเพราะว่าเขาตอนนั้นเขายังไม่ได้ตามใจเรา
ป๊าด โอ้โห
แล้วทีนี้พอเขาบอกว่าโอเคเขาพร้อมแล้วก็พอดีลูกสาวก็มาช่วยด้วย
ค่ะ
ก็เลยได้ทำกัน
โอ้โห ขุมเงินขุมทองพี่น้องเอ้ยหมุนวาสนา
ค่ะ ค่ะ
บางคนบอกป้าสวยเลือกได้แต่ป้าเลือกยังไงก็เลือกไม่ได้ก็โดนแต่ขี้โคลนพี่น้องเอ้ยป้า
เรียกได้แค่นี้ละ
โถทุ่งอลังการ และยอดนี้มันเก็บขายได้ใช่ไหมพี่นี่
ได้ค่ะกินได้
ป้า ดดูเพิ่นได้ทั้งขึ้นทั้งลงสมมติได้ไหมว่าการที่ความคิดเราทำเป็นอุโมงค์เพราะว่ามันมีส่วนที่ว่าข้างล่างเราก็เก็บลูกแล้วข้างบนเราก็เก็บยอดใช่ไหมพี่
ค่ะ ค่ะเก็บยอดได้อันนี้ใกล้จะหมดแล้วอันเนี้ยเห็นไหมอุโมงค์นี้ใกล้จะหมด
อันนี้มันง่าย เออโอ้ใกล้จะหมดแล้วป้าดพี่น้อง
ค่ะใกล้จะหมดแล้วเพราะว่า
นี่คือฟักทองนะคะ
ฟักทองญี่ปุ่นตัวนี้เขาคือเขาเก็บออกมาเยอะมากแล้วแล้วก็
ป้าด จะเป็นฟักทองรุ่นไหนพี่ที่ขายดีที่สุด
อันนี้ค่ะอร่อยที่สุดในเบลเยียม
เหรอ คนไหนเขานิยมกินคนไทยหรือฝรั่ง
คนไทยค่ะคนไทยเราเนี่ยแหละ
<coughs> คนไทย แอบแล้วมันเนื้อ
เพราะว่าอันนี้มันจะอร่อยมากนะ เพราะว่าฟักทองไทยเราล่ะอากาศมันไม่ได้ มันอากาศสั้น
อืม
คือหน้าร้อนอะมันสั้น แล้วแต่เนี่ยมันทำให้ไม่แก่มาก
อืม เนื้อมันจะแน่นเนื้อมันเหลืองดีใช่ไหมพี่
อันนี้จะแน่นอร่อยหวานใช่ค่ะ
อ๋อเพิ่งเคยเห็น
อร่อยค่ะเนี่ยมัน
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
หวาน ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ต้องหาโอกาสช่วงมีสตรอเบอรี่ป้าจะพามาดูอีกทีนะคะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มันจะวายแล้วนะที่เขาบอก
ค่ะ อันนี้เป็น ค่ะ
อันนี้ต้นอะไรนะบัวหิมะ
เป็น บัวหิมะค่ะ
เออไปเจอสวนน้องคนหนึ่งหัวหิมะก็ไม่เคยกินนะคะพี่น้อง
ค่ะ
ดอกมันเหมือนดอกทานตะวันเลย
นี่ดอก ใช่แต่เขาแต่ดอกเล็ก
โอ้แต่ไม่เคยกินเลยอันนี้แต่ว่า
มีพี่ทิพย์มีหลายสายพันธุ์อ๋อเดี๋ยวเรา
เพิ่งเห็น
อีกประมาณสักเดือนนึงเราจะขุด
อ๋อ
ค่ะ
เห็นคนเขาบอกว่าอร่อยอร่อยแต่ไม่เคยกิน
อร่อยค่ะอร่อยจริง
โอเค
อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งเห็นไหม
นะคะ
มันจะดอกออกอย่างนี้
โอ้สุดยอดสุดยอดนะคะ
ค่ะมันก็ป่าข้าวโพด
มาวันนี้ก็ วันนี้เดี๋ยวนะคะพี่น้องเดี๋ยวป้าก็จะปิดคลิปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอย่างนี้ก็
เดี๋ยวเดินไปดูตรงนั้นก่อนนิดนึง
เราเดินไปยังมีอีก
นิดนึงเพราะว่าอยากจะเห็นไม่ใช่เหรอว่าไอ้ฟักแมวไง
ค่ะเอามา โอเคเพราะว่านะเจ๊วันนี้เสียสละให้เรามาชมสวนอย่างเต็มที่เลยว่ามาไกลค่ะ
อ่า จะได้เห็นไงว่าฟักแมวเออ
<laughs> ค่ะ แกพามาเรามาเที่ยวนะคะพี่น้องป้าก็เลยเออน่าดีเพราะว่าลุงไม้พามาโอ้ยกว่าสิมาได้พี่น้องเลยโอ้ยยังว่าอยู่จักสาวอีหยังหล่อ นะคะพี่น้องเอา เนี่ยอ้าวฟักแมว
นี่คือฟักแมวเห็นไหมคะ
อ๋อนี่แหละที่ว่า
นี่แหละหน่วยฟักแมวมาเบื้องนี้
อ๋อที่ตะกี้นั่นเหรอพี่อันเนี้ยมันกินยังไงวะเนี่ย
ได้ว่าสุกไหม นี่แหละเอาไปผัดไข่ได้เอาไปต้มจืดได้ทำได้ทุกอย่างเลย
โอ้ยรสชาติมันเป็นยังไงวะเนี่ย
มันจะออกหวานอร่อยคล้ายๆกับพวกฟัก
กินดิบได้ไหมพี่กินดิบได้ไหม
ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยกินดิบเขาจะกิน
เหรอ มันจะมีรสขมไหมหรือว่าไง
ไม่หวานจ้ะอร่อย
โอ้มันลูกมันเหมือนลูกมะเฟืองว่ะ
ดูมาทางนี้มันจะได้มองเห็นชัดๆเพราะว่ามันจะได้สว่างหน่อย
ฮะโอ้โห
ค่ะเห็นไหม
เห็นโอ้พี่ดูดิ
นี่ ปลูกแค่2ต้น นะแล้วก็เขาจะมาแบบโอ้โหเยอะมากเห็นไหม
โอ้โหมันแตกยอดมันแตกไปหมด
ใช่ อันนี้เราจะเอาพันธุ์อย่างเดียว ไอ้ตรงที่พี่ทิพย์ให้ดูเมื่อกี้เนี่ยเราจะตัดยอดขาย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะประมาณนั้นเลย
อันนี้ยอดมาพี่น้อง
อันนี้เราก็ขายทั้งยอดทั้งลูก
อ๋อนี่ยอดมะละค่ะพี่น้องโอ้โห
ค่ะอันนี้มาละ
สุดยอดสุดยอดนะคะ
ค่ะ นั่นแหละประมาณนั้น
แต่ลูกแมวนี่ไม่เคยกินไม่เคย
ไม่เคยเห็น
เห็นไม่เคยเห็นนะเพราะว่าเห็นแต่อยู่ใน
ร้าน
ร้านน่ะเขาขายเนอะไม่รู้ว่าเป็นของพวกประเทศตุรกีหรืออะไรอย่างเงี้ย
เอเชียมี อ่าฮะ
เราคิดว่าเอ้ยเรามันใช่ผักไทยเหรอที่จริงมันเป็นผักไทยใช่ไหมพี่
ยอดเขาซายโยเต้เนี่ยเขาเรียกว่าซายโยเต้เขามาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
อ่า ของญี่ปุ่น
ค่ะ พันธุ์มาจากญี่ปุ่นค่ะ
โอ้ โหโต
เนี่ยเห็นไหมเขายอดเขาไปถึงไหนเขาจะ ขึ้นที่นั่นเลยเห็นไหมลูกมัน
แกปลูกว่าแกบอกแกปลูกแค่2 ต้นนะพี่น้องนะคะมันจะลามขึ้นไปทั่วเลยพี่น้องตียาวไปนู่นเลยนะคะมันยิ่งแตก
ค่ะ ค่ะ
ปาดอุโมงค์ยาวพี่น้องเดินไม่ไหวหรอกนะคะถ้าต้องใช้เวลานะคะเพราะว่า
มันต้องผักปรัง
เวลาป้ามีสั้นมากเดี๋ยวลุงไม้ก็บ่นแกต้อง
ค่ะ
vergadering พรุ่งนี้เอ้ยอันนี้อะไรบวบเงี้ยวเฮ้ยเหมือนงูเลยพี่น้อง
ค่ะ ใช่
ว้ายเห็นอยู่ตัวเดียวพี่น้องเอ้ยเห็นว่าพุทธ
จริงๆที่มันสิว่ายแล้วค่ะมันว่ายแล้ว
งูเงี้ยวค่ะพี่น้องมีอยู่ตัวเดียว
เนี่ย ค่ะ
2 ลูกปาด
แล้วพอไปทางโน้นมันจะมีฟัก ไม่ใช่ บวบเหลี่ยมที่แบบยาวเป็นวา
อ๋อบวบเหลี่ยมของเราอ๋อโอเคค่ะ
ทางโน้น ค่ะ ค่ะ มีเยอะแยะเลย
สุดยอด โอ้สุดยอดสุดยอด
ผักไทย
อ่ะหมดแล้วใช่ไหมคะวันนี้หมดแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็ไม่
เอาวันนี้ก็ เดี๋ยวจะขอปิดคลิปนะคะเพราะว่ายังไงก็
แล้วปิดที่กับมะเขือเทศก็ได้
อ่ะมะเขือเทศป้าดตัวโอ้ยของดีอยู่นี่ค่ะพี่น้องป้าดตัวลูกมันเริ่มเลยพี่น้องลูกโอ้ยตัว
ค่ะ แล้วก็สีดำ
อ๋อ
มะเขือเทศสีดำมะเขือเทศเนื้ออือฮึ
ตัวพี่น้องค่ะ มะเขือเทศพี่น้องเบิ่งแน่ล่ะอู้
ค่ะ
มีตั้งหลายสีเขียวแดงดำดึงหมด
ค่ะ อันนี้เป็นสดุก
ป้า
จ้า
ดตัวยาวไปนู่นแหละค่ะพี่น้องนะคะเป็นกิโลเลยยังวายอยู่
ค่ะ <laughs>
ป้า
ประมาณนั้นเลย
ดตัวอันนี้ผักกาดนะคะพี่น้องนะคะผักกาดป้าดงามๆพี่น้อง
สลัด
ค่ะ
ค่ะ
สลัดว่าสั่นเอาป้าให้เบิ่งมะเขือเทศนะคะพี่น้อง
โอเคนั่นแหละมะเขือเทศเนี่ย
นะคะ
อันงามค่ะกิหลีค่ะ
มะเขือเทศ เอาพี่ทิพย์ยืนอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
ค่ะ
ข้างหน้ามะเขือเทศนี่แหละเอา
<laughs> โอเคค่ะ
มันปิด เดี๋ยวด้วยค่ะ นะคะ
มองเห็นไหม
เอามองเห็นอยู่นิดนึงค่ะพี่น้องเอา
<laughs> ค่ะ
นี่แหละค่ะขอบคุณมากมายนะคะพี่ทิพย์
ค่ะ
จากสวน พี่ทิพย์เบลเยียมนะคะพี่น้อง
เบลเยียมค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นได้มีโอกาสพามาเที่ยวนะคะหลายอย่างเพราะว่าช่วงนี้ใกล้มืดแล้วค่ะ พี่น้องบางทีข้างในมันอาจจะบ่ชัดเจนก็ขออภัยนะคะ
ค่ะ
มันเป็นอุโมงค์นะคะพี่น้องผู้ใดสนใจหยังนะคะ พี่น้องอยากจะซื้อผักซื้อหยังทุกอย่าง ติดต่อเข้ามาได้นะคะอยู่ในใต้วิดีโอของป้าก็ได้นะคะ พี่น้องเพราะว่าป้าใช้อินเทอร์เน็ตเยอะไลฟ์สดไม่ได้นะคะป้าต้องใส่เฮ็ดวิดีโอแล้วป้าเอาไปลงให้นะคะ คนใดสนใจก็นะคะทักทายมาเด้อนะคะเพราะว่าเพิ่นก็ลงที่อยู่เดี๋ยวป้าสิเอาลงที่อยู่ให้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อขอบคุณมากมายคนไหนอยากมาเยี่ยมมาซื้อมาหยังมาได้เลยค่ะ เพิ่นยินดีต้อนรับ
บ่หาจะซื้อค่ะ
เออมาเที่ยวนะคะ เพิ่นต้อนรับหมดเลยนะคะ พี่น้องก็ขอบคุณพี่ทิพย์วันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันค่ะ